ตอนนี้เหลือสต็อกบ่หลายแล้วพี่น้องครับเตียงนอนพับได้พร้อมเบาะมุกนุ่มๆบ่ต้องประกอบพี่น้องครับได้ไปกลางออกใส่งานง่ายๆแบบนี้เลยครับผมซึ่งในตัวเลือกมันจะมีตัวเลือกสองขนาดให้เลือกพี่น้องครับว่าจะเป็นขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับผมตัวที่ผมมารีวิวใส่งานเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ความกว้างของเตียง เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรคนตัวใหญ่ตัวหนักกะนอนได้นะครับตัวนี้รับหนักได้เยอะนะครับเป็นเตียงนอนที่ว่าเหมาะมากเลยนะครับที่จะเอาไปติดบ้านนะครับติดห้องพักห้องเช่าคอนโดไว้นะครับผมมันสามารถรับหนักได้เยอะนะครับเอาไปฝากพ่อฝากแม่ฝากตาฝากยายได้หมดเลยนะครับปรับเป็นเตียงนอนเอนนั่งได้สามระดับแบบนี้พี่น้องครับมาพร้อมกับเบาะมุกนุ่มนะครับผมมีหมอนรองคอแถมมาให้ซึ่งตัวนี้นะครับราคาพอถึงพันพี่น้องครับจัดส่งฟรีพร้อมขายไปแล้วหลายหมื่นชิ้นนะครับผมสินค้าตรงปกแนะนำเลยนะครับคันเห็นตะกร้าอยู่เฝ้าเอาไปใช้งานกันนะครับผมเนี่ยเอาไปฝากพ่อฝากแม่ฝากตาฝากยายนะครับให้เพื่อนได้นอนเบิ้งหนังเบิ้งทีวีเล่นกับลูกกับหลานนะครับผมรับหนักได้เยอะจริงนะครับตัวนี้หากพี่น้องกำลังตามหาเตียงนอนพับได้ไม่ต้องประกอบนะครับพร้อมเบาะมุ้งนุ่มนะครับซื้อเป็นของขวัญซื้อไปใช้งานมาเอาตัวนี้ไปใช้งานกันพี่น้องครับเลือกขนาดที่กำลังครับ